รองอธิการบดีสาขาวิทยาบริการ แล้วก็สวัสดีนักศึกษา ทุกสาขาวิทยาบริการนะครับ ก็ ที่ผ่านไปเราก็ได้รับฟังโอวาทจากท่าน อธิการบดีไปแล้วสำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นการ แนะนำในเรื่องของ การการเรียน การสอบนะครับ ก็ขออนุญาต ทักทาย นักศึกษาต่างจังหวัด ลองสุ่มๆดูนะครับเนื่องจากถ้าอยากจะทักทายทุกสาขานะฮะแต่เวลามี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 จำกัดงั้นก็เดี๋ยวขอรบกวนทางด้านเทคโนสวิตไป สาขาต่างๆเท่าที่ที่จะนั่นได้นะครับ อันนี้จังหวัด อ่าครับ อ่าสวัสดีครับนักศึกษาจากนครศรีธรรมราชครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมฮะ ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินยกมือกันหน่อยทักทายกันหน่อยครับ ได้ยินไหมข้างหลังอ๋อโอเคอ่าครับครับมากันเยอะเลยนะฮะ อ่า อันนี้เป็นเป็นอันดับครองอันดับหนึ่งมาทุกปีเลยปีนี้ก็อันดับหนึ่งครับพันเท่าไหร่พันห้าพันหกร้อยคน นะครับ สาขา ไหนต่อครับ คือคือเอ่อตอนนี้ให้ให้ดูว่าเทคโนโลยีของมหาลัยรามคำแหงเรานี่ อ่าตอนนี้คือจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่น ขอนแก่นก็อันดับสองนะฮะรู้สึกปีนี้อันดับสองเลยพันพันกว่า ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับส่งเสียงส่งสัญญาณมือหน่อยครับส่งสัญญาณมือหน่อย อ่าโอเคครับโอเค อ่า อ๋อนั่งอยู่หลายหลายมุมนะครับ เมื่อกี้ได้พบปะกับเพื่อนๆร่วมรุ่นนะฮะจากนครศรีแล้วใช่ไหมฮะ คือเสียดายถ้ามีเวลาจะให้ conference กันแต่เวลาน้อยเดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้าได้มีโอกาสทักทายกัน มีสักสาขาไหมครับ ขอนแก่นแล้วไปที่ไหนฮะเมื่อกี้จากใต้ขึ้นสู่อีสาน อันนี้ ยังขอนแก่นอยู่นะฮะ นี่จังหวัดอะไรครับเนี่ย อ่า อะไรนะ เชียงรายหรือเปล่าครับ เชียงรายเนาะอ่าสวัสดีครับนักศึกษาจังหวัดเชียงราย อ๋อโอเคครับโอเคครับ หน้าตานะฮะ เชียงรายก็เยอะครับเป็นอันดับสามอันดับอันดับอันดับสี่อันดับห้าครับเชียงราย มีมีมีไหมฮะ อ๋ออันนี้เต็มห้องเลย จังหวัดสุรินทร์ครับเต็มห้องเลยฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย ส่งสัญญาณมือหน่อยครับถ้าได้ยิน อ่าโอเคครับคือเมื่อเช้าเนี่ยท่านอธิการ ไปบรรยายที่วิทยาเขตซึ่งสัญญาณเนี่ยอาจจะ อ่าครับ อ๋อน้องน้องอ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว
อ่า ฮัลโหล
ศิริลักษณ์แต่งตะวัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะพูดหน่อยสิไม่ได้ยินครับ
ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ รู้สึก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเพิ่มสัญญาณนิดนึง
ได้ยินไหมคะ
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ
ดิฉันรู้สึกดีใจค่ะ ได้เข้ามา เรียนในระบบ พี ดี พี ค่ะ ต้องขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้โอกาส ดิฉันและเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่า ก็มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ยินดีต้อนรับนะครับ